สวัสดีครับ จากร้านเจนยู Racing Shop ครับอูซางยูสาสขันครับผม คลิปนี้อ่าจะพามาเบิ่ง isuzu d-max Euro Euro สามนะครับผม พอดีรถลูกค้ามีอาการไฟ ABS โชว์นะครับผม เป็นมาสองสามมื้อแล้วล่ะลูกค้าได้เข้ามาให้ตรวจสอบนะครับผม ผมก็ตรวจสอบเช็คเบิ้งไห้ครับผมเบื้องต้นก็เช็คเบิ้งฟิวส์เช็คเบิ้ง อ่าสายไฟครับผมบ่มีปัญหาหยังครับผม อ่ามานี่ผมมั่งออกมาแล้วครับผมผมจะพามาเบิ่งครับสาเหตุครับผม ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็คือ ตัวนี้ก็คือเซ็นเซอร์นะครับ ของ ABS นะครับ ตรวจจับล้อนะครับ ผมอยู่ล้อนะครับ อยู่มองนี้นะครับมามาเบิ้ง มาเบิ้งข้างหลัง ข้างหลังสิข้างหลังสิ
ข้างหน้าก็ว่าเนี่ย
ข้างหลังนี่ นี่ นี่ที่อยู่ตรงนี้นะครับ ผม นี่เห็นบ่ มันจะอยู่ตรงนี้นะครับ มันจะมีน็อตเบอร์สิบขันอยู่ตรงนี้นะครับ อ่า มันจะตรวจจับล้อตรงนี้นะครับ บังเอิญว่าผมถอดออกมานะครับ อ่ะ มา นี่ ถอดก็ถอดออกมายากนะครับ นี่เบิ่งความเสียหายครับ เห็นบ่ นี่ บานแล้วครับ หัวบานออกมาครับผม พอดีมันมาหา มันมาหาครับตัวนี้นะครับ อ่า มาเบิ่งตัวนี้นะครับ มันหลวมนะครับ อันนี้ครับมันหลวม ก็ได้เฮ็ดให้มันมาหากับเส้นเซอร์ตัวนี้นะครับ ไปเฮ็ดให้เส้นเซอร์ตัวนี้พังนะครับ เดี๋ยวหลังเปลี่ยน หลังเฮ็ดเสร็จเดี๋ยวผมมาถ่ายให้เบิ่งนะครับ ผมว่ามันจะหายบ่เนาะ ไฟ ABS ก็หายนะครับ ผมทำการแก้ไขให้เป็นที่เรียบร้อยครับ ผม อ่า สนใจก็ ติดต่อเข้ามาได้ครับ ผมอูสร้างยูสาธขันครับ ผม อ่า ช่องทางการติดตามกะ ช่อง YouTube กะเจนยู Racing Shop ครับ แล้วก็ เพจเจนยู Racing Shop ครับ อีกเพจหนึ่งกะอูสร้างยูสาธขันครับผมโปรไฟล์ส่วนตัวกะนาวพลบรรณโคตรครับ เบอร์โทรศูนย์หกสองสี่ศูนย์เจ็ดสี่เก้าห้าหกครับ หรือติดต่อสร้างเกอร์เลยครับณัฐวุฒิทองจรัสครับผม เป็นภาษาอังกฤษครับผม
แม่นครับผม ไปจวดติดต่อเข้ามาได้ครับผม รับจบ